พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วฮะตื่นนี่คนผู้ใหญ่ในบ้านนี่ตื่นเต้นกว่าหนูอีกมั้งเนี่ย
หนูตื่นเต้นไหมคะ
หนูเต้น หนูตื่นเต้นจนหนูอยากไปโรงเรียนเมื่อคืนเลย
เห็นหนูเต้นนะไม่เห็นตื่นเลยลูก
นี่ จริง ๆ แล้ววันนี้เปิดแล้วนะ แต่ว่าเขาเลขคู่เลขที่อ่ะ ไปพรุ่งนี้ชาวันนี้เราจะมาเตรียมของไปโรงเรียนกันนะคะ ของที่จะไปโรงเรียนต้องมีอะไรบ้างคะ
เป้กล่องดินสอกระติกน้ำกล่องดินสอ
เออไม่ของสอเยอะจัง
ต้องดินสอไปอันเดียวพอ ความพูดให้นะมีกระเป๋าเป้เอ่อแล้วก็ชุดอ่ะสองชุด ชุดเนี่ยครูเขาให้เอาไปวันละหนึ่งชุดเป็นชุดสำรองเพราะว่า
เอาไว้อ้วกแบบว่าเด็กกินอะไรอยู่
เอาไว้อ้วก
แล้วอ้วกใช่ไหม
ใช่ใช่
เด็กอ้วกหรือเด็กฉี่ราดหรืออะไรหรือเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่า แบบว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ทั้งเทอมใช้ไปแค่ครั้งเดียวเองมั้งอันนี้พี่สาเตรียมมาเยอะมากเลยเพราะว่ากะว่าน้าจาจะอ้วกทุกวันเลยเหรอนะ
ประมาณนั้น
อ้วกทุกวัน
ทุกวันเลย
ไม่ได้นะเสร็จแล้วก็
อ้วกอะไรกลัวฉี่ราด
อ๋อกลัวฉี่ราดเฮ้ยแต่เขาฉี่เขาบอกเก่งนะใช่ป่ะ
ใช่ ขนาด ถ้าเป็นเรียนหนูปวดฉี่หนูจะบอกว่าคุณครูค่ะหนูปวดฉี่ค่ะ
อ่าจริง ๆ แล้วไปโรงเรียนพวกเนี้ยคุณครูเขาจะให้ฉี่เป็นเวลาอย่างเช่น คุณครูเขาบอกว่าอ่านักเรียนทุกคนตอนนี้ถึงเวลาไปเข้าห้องน้ำนะคะ ทุกคนก็ต้องเดินแถวไปเข้าห้องน้ำแล้วครูก็จะให้ทุกคนฉี่ ถึงตอนนั้นหนูก็ต้องฉี่เข้าใจไหมหนูจะมาอยากฉี่ตอนที่
หนู
มีระเบียบวินัยเข้าใจไหม
เออไม่ใช่แบบครูพาไปหนูไม่ฉี่แต่พอเข้าห้องเรียนหนูฉี่อย่างเงี้ยไม่ได้
เหมือนที่บ้าน
เกรียนละเกรียนละ
เข้าใจป่ะ
ใจ
อ่าครูก็จะฝึกให้เป็นเวลาเข้าใจไหมคะ
กินข้าวก็ต้องกินให้อิ่ม
ครูบอกอ่ะตอนนี้ต้องกินข้าวก็ต้องกินไม่ใช่จะไปวิ่งเล่น พอจะเรียนแล้วบอกครูหนูหิวเหมือนตอนถ่ายคลิปนี้ไม่ได้เข้าใจไหม
เข้าใจอะไรหนูยังไม่ได้พูดหิวเลย
เออไม่จริงอะแล้วก่อนตอนถ่ายคลิปอะเริ่มถ่ายปุ๊บวิ่งไปกินวิ่งไปกิน
ถ่ายคลิปปุ๊บ หิว หิว ตลอดเลยกระติกน้ำกระติกน้ำเนี่ยมันเป็นของน้องพริมก่อน
กระติกน้ำมาจากไหนอะ เก็บความเย็นไหม
ใช่เก็บความเย็นของยี่ห้ออะไรนะ ที่ล็อกล็อกที่ตอนนั้นเราไปซื้อน่ะอ่าดีมากมีแก้วด้วยเห็นปะมีแก้วนี่เก็บความเย็นเดี๋ยวป้ากวางแกะให้ดู
โอ้ยอย่างดีเลยนะอันเนี้ย
ข้างในมันจะเป็นแบบโลหะแบบนี้มันเก็บความเย็นได้
ป้ากวงป้ากวงเปิดเอออันนี้ให้หนูหน่อย อยากเห็นหลอดมันน่ะ
อยากเห็นหลอดมัน
เอามาพับเป็นหลอดมาได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ มันไม่ได้หลอดมันเป็นเทอย่างนี้ ห้ามหาเดี๋ยวจะเขียนชื่อให้หมดเลย
อ่ะต่อไป
ดินสอสี
วิชาที
ดินสอสีเนี่ยครูเขาบอกให้เอาแท่งใหญ่เพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยเวลาฝึกใช้อ่ะ ควรจะใช้แท่งนี้ไงแท่งโตกว่าปกติเห็นไหม
ตอนนั้นที่เราทำคลิปไปเตรียมของเราซื้อมาแล้วผิด
แล้ว ซื้อมาแล้วอันนั้นมันมันเล็กไปครูให้เอาแท่งโตแล้วมันเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมเห็นไหมอันไหนลองจับสิ้จับจับแล้วก็ชับมือไหมเออไม่ใช่จับจับอย่างนี้สิเดี๋ยวจับงี้จับงี้
แล้วสีนำอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ก็ต้องจับมือซ้ายต้องถนัดซ้ายอะจับ
เฮ้ยนัชชาถนัดซ้ายเหรอ
ใช่ถนัดซ้าย
ถนัดซ้ายเป็นเด็กพิเศษรู้ไหม
อืมป่าเขาไปซื้อสติกเกอร์มาเขาบอกจะให้เขียนแล้วก็ติดติดตามนี้ แต่ขอบอกเลยนะว่าสีอะต้องเขียนลงไปทุกแท่ง ตอนนั้นของพิมพ์มันนี่แม่เขียนทุกแท่งเลย ขนาดเขียนทุกแท่งก็ยังหายจะทำของหายไหม
ไม่หาย
จริงนะ ยางลบของพี่พิมพ์เนี่ย คือมันหายรายวันมากแม่ต้องเอามาซอยเป็นชิ้นเล็ก ๆ ก้อนหนึ่งซอยสี่มันจะได้ประหยัดเวลาหาย
ก็แคมุนเป็นซอยเลยหายไงมันเล็ก
ไม่ อยากอย่างนี้ก็หาย
แปลว่าแก้ปัญหาเอาแบบแยกก้อนใหญ่ๆแบบเนี้ยจะไม่หาย
หายยังไงก็หายพี่อู
อ่านะคะ ของหนูจะหายไหมคะ
ไม่หาย ถ้าหนูจะดูแลดีๆเลย
จริงนะ
จริงๆ จะดูแลข้าวของอุปกรณ์
อืม
ไม่แน่หรอกเขางงไงก็จะ
เรียนของ ไม่
นี่นอน คุณครูแจกโรงเรียนแจกคนละหนึ่งอัน
ฟรีใช่ไหม
ฟรี นี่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 เอาไปปักชื่อแล้วเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
อ่าไม่ก่อนไม่ก่อน
ชื่อเด็กหญิงนัชชาบุญกงนัชชาบุญกง
โอ้โหปังอย่างดีเลย
ใช่ นี่เอาไปปักปักซอย เป็นแบบเนี้ย
มีหมอน
เบาะนอน
ว้าว
มันเป็นแบบนี้แล้วมีหมอน
อ๋อ
อ่าแล้วนอนลงไปได้เลย
อ่ะแล้วผ้าห่มอ่ะ
จะนอนให้ดู
ผ้าห่มอยู่นี่
ผ้าห่ม
จ้ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้อง อันนั้นมันหมอนไม่ใช่ผ้าห่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาก่อน
อ่ะไม่ได้เป็นถุงเหรอ
มันมันมันไม่
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้เป็นถุงนะเนี่ยเดี๋ยวมันมีซิปตรงนี้ด้วยคืออะไร
แต่ว่าเอาหมอนออกได้
อ๋อ มันเป็นหมอน แบบเอาหมอนเอาออกมาเพื่อที่จะไปซัก
แล้วผ้าห่มอะครับพี่สาเวลา
ไม่มี
ครูไม่ได้ให้ใส่มาด้วย
ขอนอนหน่อยค่ะ
คุมเออหรือว่ามันไม่รอเฮ้ยจริงๆต้องต้องต้องมีผ้าห่มเนอะ
นะ
เขามีแอร์นี่
ออกไป
อ่ะเดี๋ยวลองนอนสินะชา
อะลองลองนอนให้ลุงหมูดูสิอ๋อ
โอ้สบายเลย
อ๋อห่มอย่างนี้มั้งเนี่ยห่มอย่างนี้ใช่ไหมอะแล้วชุดนักเรียนล่ะไหน ชุดนักเรียนอยู่ไหน เตรียมยัง
อยู่ในห้องปลาไก่
หรออะอันนี้อะไรเนี่ยมาดูมาดู
อ่ะให้พี่สาวไปหยิบมาดูซิ
อะมาดูตรงนี้ก่อนมีอะไรบ้างนี่อ๋อถุงเท้าไง
มีตี
ถุงเท้า
น
ที่วันนั้นไปซื้อกันมา
ไปโรงเรียนห้ามพูดถึงตีนนะ เพราะว่าถ้าไปโรงเรียนคุณครูเขาบอกว่าคำว่าตีนมันไม่สุภาพ แต่มันเป็นภาษาบ้านหนูใช่ไหม
ใช
แต่คนอื่นเขาไม่รู้
่
คนไทยเขาไม่พูด โอเคไหมต้องพูดว่าถุงเท้า
แต่หนูเป็นคนลาวนะ
ใช่แต่ว่าหนูไปโรงเรียนไทย
อยู่บ้านแข่งชนเขตด้วย
อะไรนะ
รู้ว่าอยู่เขาบอกเขาอยู่แขวงสะหวันนะเขต ป้ารู้แต่ว่าไปโรงเรียนห้ามพูดเข้าใจไหม
ใจ
เออ
เข้าใจค่ะสนุกค่ะ
เข้าใจค่ะ
เออนี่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 ชุดนักเรียนที่เราไปซื้อวันนั้นนี่ กระโปรงซักรีดเรียบร้อย
อันนี้มันยาวไป
เสื้ออะไม่เป็นไร
ไหนดูดิปักอะไรบ้างครับเสื้อ
อะเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวอันนั้นวางไว้ก่อน เสื้อเนี่ยวันนั้นซื้อมาเรียบๆไปถึงเขาก็จะให้ปักว่าชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษนะจ๊ะบุญกงแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นโลโก้กทม เพราะว่าโรงเรียนเขาเป็นสังกัดกทมเขาจะต้องปักแบบนี้
อ๋อ แต่ว่าทุกโรงเรียนปักเหมือนกันหมดเหรอ
ไม่รู้สิ คุณครูส่งมาก็น่าจะใช่นะ
ปากวงดูนี่
จ้ะอย่าแกะออกมาเล่น แล้วก็ข้างกระเป๋าเนี่ยจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าตราสัญลักษณ์ว่า โรงเรียนกรุงเทพมหานครอะเป็นสังกัดกรุงเทพมหานคร
เฮ้ยจริงเหรอไม่เห็นเคยเห็นเลยอะ
เป็นรูปช้าง ช้างอะไรอะ ช้างแล้วก็มีพระอยู่ข้างพระพระตัวพระอินทร์เนาะเอออยู่ข้างบนอะ
ไม่เคยเห็นนะ
เออเราไม่เคยเห็นเราไม่เคยอยู่โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครไง ใช่ไหมก็จะแบบเนี่ยจะเป็นชุดแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเสื้อกั๊กด้วยนะ เสื้อกั๊กลายสก๊อตสีแดง เข้าชุดกันแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวลงอันเนี้ยต้องซื้อ 250 บาท ซึ่งให้ให้ทางโรงเรียนเขาจัดทำให้เราก็ต้องจ่ายตังค์อะไรอย่างนี้แล้วกวางจะเขียนให้ดินสอสีก็ต้องเขียนทุกแท่ง
เขียนเละๆเลย
อะ เขียนเลยๆเขียนด
เอ้า
เขียนีดีๆ
ๆ นี่นัชชานัชชาจับกระเป๋าเลยค่ะ
เอาเตรียมก่อน
อื มอร่อยอะ
เด็กหญิงนัชชาบุญกงเลขที่เท่าไหร่คะ
สิบหก
เลขที่เท่าไหร่
สิบหกค่ะ
สิบหกนะคะ
สิบหกมี
อย่าพึ่งอย่า
สิบหกเขียนไงคะ มีเลขอะไรบ้างคะสิบหกเนี่ย
มีเลขอะไรคะ
เลขศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเก้า
มันไม่ใช่
โอ้ตายแล้ว มันใหญ่ไปอะ
ไหนกระเป๋าหนูมีกี่ช่องคะลูก
หนึ่งสอง
เออ
นัชชา
อันนี้ไม่ต้อง อืม
โอหนึ่งทับสองอย่างนี้ เอ้ยเดี๋ยวดิจะกล่องดินสอยังไม่ได้ติดเลยติดก่อนติดก่อนเจน
เอาเอากล่องสอง
นี่นะ ของหนู โอเคไหมนะชา
ก็แปลสีทุกแท่งด้วยไหมหรอ
จำโอเคไหมคะ ใช่ แปะไม่ได้อืม
ใช่ต้องเอาสี
เมื่อก่อนแม่นะ ต้องเอามีดบำบากให้มันแบบอันเนี้ย แล้วก็เขียน
โอ้โห
ยากไป
นัชชานนกุลเลยคะ
บุญกงค่ะ โอ้บุญกงอ่ะ
เลขที่เท่าไหร่คะ
นี่นัชชาอหนึ่งทับสองนี่ของคุณนะ
เลขเลขที่เท่าไหร่ นี่นี่เห็นไหม
ค่ะ
โอเคนะคะ
นี่ตูดตูดตูด
นี่นี่อันนี้
เด็กหญิงนัชชาคะ
ตูดเขียนเลย
อยู่ชั้นอะไรคะ
ฉันบนชุดเลย
อยู่ออะไรคะ
อ๋ออะไรคะ
เร็วครูถามต้องตอบสิลูก
ไม่เอาหนู
เอ้า
จำไม่ได้
จำไม่ได้เอ้าไหวไหมเนี่ย
จะรอด อหนึ่งทับสองครูอะไร คุณครูอะไรคะ ครูประจำชั้นชื่อ
ไม่รู้
ครูครูต้อม
กูตั้ม
อ๋อหนึ่งทับสองจำไว้นะเวลาไป
น้องพิมพ์เป็นเด็กๆโรงเรียนอนุบาล ถ้าเกิดลืมเขียนอะไรไปครูจะเอาปากกาเมจิกแบบใหญ่มาก แล้วก็เขียนลงไปเลยตัวใหญ่ ๆ เลยเพราะครูกลัวหาย
ครูก็ของที่หนูจะหาย
เขียนแบบดีไซน์สิคุณแม่เขียนคมๆฮะเขียนงี้เลยเหรอ
อุ้ยเขียนไม่ไม่ได้เขียนไปแล้ว ใช่ แม่ลายมือสวยเขียนได้นี่ไง
ป้ากวาง
ใส่หัวใจให้
เออ
เขียนอะไร
เลย
แล้วถ้าอย่างงั้นตัวกระติกเธอจะไปเขียนที่ก้นทำเพื่ออะไร
มูสวยมาก
เธอก็เขียนข้างบนมาเลยเนี่ย
มันแยกกันไง
ไม่ใช่เธอก็เขียนข้างๆมาเลยดิ
อ๋อ ไม่เป็นไร อย่างเงี้ยแหละ
อ้าว
นี่น่ารักดีไม่เป็นไรเขียน
ๆไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่แบบนี้ครูไม่เห็นครูก็เขียนอยู่ดีนะ
เห็นครูครูเขาจะดูอยู่แล้ว ครูเขามี skill ในการตรวจสอบนัชชาหนึ่งทับสอง
โอ้ยอยากมันจะไปชิหลอมนี่ทำไมต้องมา
นี่
นั่งลง
โดนไม่เอา
นี่นะ อะ พับใส่กระเป๋าไป
นี่นี่ มาพับเร็ว
แล้วก็กกน
แล้วทุกวันนี้นัชชาตื่นกี่โมงสา
อ้าอย่าพูดอายท่านผู้ชม
เจ็ดเจ็ดโมง
อะไรอะไรเรา
เรื่องตื่นเช้าไม่มีปัญหาใช่ไหมคะนัชชา
ทำไมอะ
จะตื่นเช้าได้ไหมคะหกหก
มีจะตื่นเช้าได้ที่นอนเนี่ยนอน แล้วก็ เรียนหนูจะ
เรามาเขียนกันให้เสร็จสิ้น แล้วก็พรุ่งนี้จะมาลุ้นว่านัชชาจะร้องไห้ไหม
ไม่ห้ามลุ้นห้ามลุ้นห้ามลุ้นมันเป็นมันเป็นโรงเรียนของหนูห้ามลุ้นห้ามลุ้น
ลุ้นคืออะไรรู้ไหมเนี่ย
ลุ้นคืออะไร คือคือจะมาตื่นเต้นไงว่านัชชา
ไม่ห้าม
มาทายกันอ่ะ มาทายกัน
หนูตื่นเต้นกลัว
กลัวอะไร
หนูตื่นเต้นกลัว
ว่าอยากอยากรู้ว่าหนูอะจะร้องไห้หรือเปล่า
หลังจานทำไมต้องมาร้อน
แล้วครูพูดอะไรจะเชื่อไหม ฮะ
เชื่อไหม
เชื่อสิ
เชื่อค่ะ
เชื่อค่ะ
ครูถามอะไรพูดต้องมีค้าขาด้วยนะ
เออนะชา หนูต้องพูดมีหางเสียงด้วยลูก
ไม่ใช่พูดดีๆ
พูดดีๆค่ะ
ครูบอกว่าเด็กหญิงนัชชามาไหมคะต้องยกมือแล้วบอกว่า มาค่ะเออ
มาค่ะ
อืม
ตะโกนแอ๊ะใส่ครูอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะนัชชาห้ามเด็ด
รู้ไหม
ถ้าถ้าหนูปวดฉี่บอกครูว่าอะไรคะ
ขาด
ค่ะ หนูพูดฉี่
ค่ะ
ค่ะ
ดีๆค่ะ
อืม
จะรอดไหมอ่ะโอเค อ่ะลากันไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ว่าวันแรกของโรงเรียนนัชชาจะเป็นยังไง
ไม่รอดแน่
อ่ะพี่จ๋าเอาใส่กระเป๋าก่อน
หนึ่งร้อยต้อง
เมื่อกี้เขียนแล้วชุดหนึ่งอ่ะ
ไม่รอดแน่นะชา
ใส่ไปก่อน
ไม่รอดแน่เธอนะชาเอ๋ย